เรื่องราวนี้มาจากการรวบรวมข้อมูล และเรื่องเล่าจากโลกออนไลน์ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวผีสาง สิ่งลี้ลับ หรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แต่เคยสงสัยไหมว่าเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ บางครั้งความจริงก็ยิ่งน่ากลัวกว่าที่เราจินตนาการ เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกมืดที่ซ่อนเร้นความลับดำมืด บางเรื่องอาจทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกนาน เตรียมใจให้พร้อม เพราะเรื่องราวต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อความมืดมิดไปตลอดกาล เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่ The Norfolk Enigma ปริศนาแห่งนอร์ฟอล์กประเทศอังกฤษ สถานที่ที่เรื่องราวเหนือธรรมชาติถูกเล่าขานมานานหลายศตวรรษ ในช่วงปี 1970 มีรายงานการพบเห็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ถูกเรียกว่า มนุษย์หมาป่าแห่งนอร์ฟอล์ก รูปร่างคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ มีขนดกดำและดวงตาสีแดงก่ำ ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีรายงานการหายตัวไปอย่างลึกลับของชาวบ้านในละแวกนั้น ตำรวจท้องถิ่นพยายามสืบสวนหาความจริง แต่ไม่มีใครสามารถไขปริศนานี้ได้สำเร็จ จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราว The Norfolk Enigma ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบจนถึงปัจจุบัน ไม่มีใครรู้ว่า มนุษย์หมาป่าแห่งนอร์ฟอล์กมีอยู่จริงหรือไม่ หรือการหายตัวไปของผู้คนเป็นเพียงอุบัติเหตุ หรือเป็นฝีมือของสิ่งมีชีวิตลึกลับ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือความมืดมิดยังคงแฝงไปด้วยความลับมากมาย ที่รอให้เราค้นหา แต่บางครั้ง ความลับเหล่านั้นอาจจะดีกว่าที่เราจะรู้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณได้เลย